ฉันก็มีหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาและยังหวั่นไหว
กระทืบบาทผาดโผนโจรร้อง กึกก้องฟากฟ้าอึงอุด มือหนึ่งจับศรฤทธิ์รุทธรสมือสองนั้นยุดพระขันชัยมือสามจับจักกวัดแกว่ง มือสี่จับพระแสงหอกใหญ่ มือห้าจับตรีแกว่งไกว มือหกฉวยได้คทากร มือเจ็ดนั้นจับงาวง่า มือแปดคว้าได้พระเนินขอนมือเก้ากุมเอาโตมอนก่อนสิบนั้นหยิบเกาทัน
มีหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเธอยิ่งทำให้มีน้ำตา
นี่เป็นบทกลอนที่กล่าวถึงอาวุธทั้งหมดของทศกัณฐ์ สวัสดีครับวันนี้ Uncle Channel จะพาเพื่อนๆนั้นมาทำความรู้จักกับกษัตริย์ในตำนานของชาวลงกาอย่างมหาราวัณหรือพญาราวณะที่คนไทยรู้จักกันในนามว่าทศกัณฐ์จากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์กันนะครับซึ่งก่อนจะไปรับชมนั้นก็ฝากกด like กดแชร์ดูใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เยียงย่างร่างกายเข้าสู่กรุงลงกากันได้เลย โดยในคลิปนี้นะครับผมเราจะขอหยิบยกเรื่องราวและเนื้อหาส่วนใหญ่มาจากวรรณคดีรามเกียรติ์และอาจจะมีบางส่วนที่นำมาเสริมจากมหากาพย์รามายณะกันนบโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะนามว่าราวณะนั้นเป็นชื่อจริงของเฮียทศแกนะฮะส่วนนามว่าทศกัณฐ์นั้นเป็นฉายาหรือ AKA ที่เราเรียกกันติดปากติดหูมาจนถึงทุกวันนี้นะโดยที่มาของฉายาทศกัณฐ์หรือทศพักนั้นเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ามาจากคำอวยพรของพระนารายณ์ซึ่งเหตุแห่งคำอวยพรนี้ก็มาจากสาเหตุเมื่อครั้งที่ทศกัณฐ์นั้นยังคงเป็นยักษ์นนทก ยักษ์ผู้เป็นข้ารับใช้เหล่าเทวดาบนสวงสวรรค์ที่ถูกกลั่นแกล้งและบูลลี่ตลอดมาอย่างช้านานเมื่อพิทศนั้นหมดความอดทนพี่แกจึงได้ไปทูลขออำนาจจากพระศิวะ จนได้รับพรให้มีอำนาจและมีนิ้วเพชรที่สามารถสั่งชี้เป็นชี้ตายใครก็ย่อมได้และเหตุการณ์นี้เองทำให้ฝ่ายยักษ์นนทกนั้นได้ใจและก่อการล้างแค้นเทวดาและเหตุการณ์นี้นั่นเองทำให้พระอินทร์สวนนั้นต้องร้องขอพระนารายณ์ให้มาช่วยปราบนนทกให้หน่อยเพราะมันชักจะห้าวเกินไปแล้วเนี่ยไอเด็กคนนี้เนี่ย พระนารายณ์จึงได้ทำการจำแลงกายตนเองเป็นนางเทพอัปสรดักอยู่ตรงทางที่นนทกนั้นเดินผ่านเป็นประจำโดยฝ่ายยักษ์นนทกเมื่อได้เห็นนางเทพอัปสรจึงเกิดความหลงไหลและเข้าไปเกี้ยวพาราสีนางจำแลงเทพอัปสร โดยนางเทพอัปสรนั้นแสร้งทำเป็นยินดีโดยยื่นข้อเสนอว่าให้นนทกนั้นร่ายรำตามนางทุกท่วงท่าและลีลาแล้วนางยินดีที่จะผูกมิตรและเชื่อมสัมพันธ์ด้วย และแล้วนนทกนั้นก็หลงกลทำตามคำขอของนางจนกระทั่งถึงท่านาคาม้วนหางนิ้วเพชรเจ้ากรรมของนนทกนั้นก็ดันชี้ไปที่ขาของตัวเองซะได้และนั่นเองทำให้ขาของนนทกนั้นหักลงทันทีและทันใดนั้น นางเทพอัปสรก็ได้กลับร่างเดิมกลายเป็นพระนารายณ์เหยียบอกนนทกเอาไว้โดยก่อนตายนั้นนนทกได้อ้างว่าพระนารายณ์เนี่ยมีหลายมือหลายเศียรตนเนี่ยยังไงก็สู้ไม่ได้และเมื่อได้ยินดังนั้นพระนารายณ์จึงให้คำสัตย์ว่าให้นนทกนั้นไปเกิดใหม่ ให้มี10 เศียร 10 พัก 20 มือเหาะเหินเดินอากาศได้มีอาวุธนานาชนิดครบทุกมือส่วนตนเองหรือพระนารายณ์จะไปเกิดเป็นมนุษย์มี2 มือ 2 เท้าและจะตามไปฆ่านนทกให้จงได้ โดยต่อมานั้นนนทกได้ไปเกิดเป็นเปรตอยู่ที่ขุนเขาของพระศิวะนนทกจึงขอพรให้ตนเกิดไปเป็นทศกัณฐ์ตามคำขอของพระนารายณ์พระอิศวรจึงให้พรแล้วให้นนทกนั้นไปจุติอยู่ในครรภ์ของพระนางรัชดามเหสีของท้าวรัสเตียนเจ้าแห่งกรุงลงกาเกิดมาเป็นโอรสนามว่าทศกัณฐ์และเป็นบุตรคนโต โดยลักษณะเด่นและสีผิวของพี่ทศกัณฐ์ของเรานั้นนะครับผมเป็นยักษ์รูปงามมี10 หน้า20 กรปากเสยะยิ้มตาโพลงมีกายเป็นสีเขียวคล้ายน้ำเฮลบูบอยแต่มีนิสัยเจ้าชู้ตอนที่พี่ทศนั้นเกี่ยวพาราสีได้เมื่อไหร่พี่แกจะเนรมิตร่างกายตนเองให้เป็นสีทองในทันที โดยพี่ทศนั้นมีอีกหนึ่งความสามารถที่โคตรน่าอิจฉาเลยก็คือพี่แกสามารถถอดดวงใจไว้ได้ซึ่งบางตำรานั้นก็กล่าวไว้ว่าทศกัณฐ์ได้ทำการสวดมนต์ศาสนามหรือพระนามทั้ง 1,000 ของพระนารายณ์เพื่อให้ตนเองนั้นสามารถรอดพ้นจากความตายได้หนึ่งครั้งและก็อาศัยช่วงนั้นนั่นแหละทำการควักหัวใจของตนพี่ทศกัณฐ์มากที่สุดดังนั้นทศกัณฐ์จึงฝากให้พระฤาษีโคบุตรเป็นผู้ดูแลกล่องดวงใจดวงนี้และทำให้ไม่มีใครสามารถฆ่าทศกัณฐ์ได้นั่นเอง โดยจุดจบของทศกัณฐ์นั้นด้วยความที่มีนิสัยเจ้าชู้ชนิดที่ว่าไรอันกิกส์และจอห์นเทอร์รี่ยังต้องมาขอคำแนะนำจากพี่แกได้ทำการลักพาตัวนางสีดาไปจากพระรามที่เป็นพระสวามีอยู่แล้วเป็นเหตุให้เกิดศึกสงครามระหว่างฝ่ายพระรามกับฝ่ายทศกัณฐ์จนญาติมิตรของฝ่ายทศกัณฐ์นั้นล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมาก และสุดท้ายทศกัณฐ์ก็ถูกล่อลวงเอากล่องดวงใจไปด้วยเล่ห์เพทุบายและแท็กติกของหนุมานทำให้ทศกัณฐ์เองก็ต้องตายเพราะนิสัยเจ้าชู้และความไม่ยอมแพ้ของตนเองซึ่งก่อนตายทศกัณฐ์ได้รู้ตัวแล้วว่าไอ้ทศตายแน่ตายแน่ไอ้ทศดังนั้นพี่ทศของเราจึงได้แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างงดงาม และถูกศรพรหมาสตร์ของพระรามฆ่าตาย และก่อนตายก็ได้เห็นภาพว่าแท้ที่จริงแล้วพระรามก็คือพระนารายณ์ที่อวตารลงมานั่นเอง
ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเธอยิ่งทำให้มีน้ำตา
ส่วนวงศกุลของทศกัณฐ์นั้นเริ่มจากท้าวจตุรพักษ์ผู้เป็นปู่ของทศกัณฐ์และนางมาริกาผู้ซึ่งมีศักดิ์เป็นย่าของทศกัณฐ์เป็นบิดามารดาของท้าวรัสเตียน โดยท้าวรัสเตียนนั้นเป็นบิดาและนางรัชดาเป็นมารดาของทศกัณฐ์ โดยทศกัณฐ์นั้นเป็นพี่ใหญ่และมีพี่น้องตามลำดับต่อไปดังนี้ 1. กุมพันธ์น้องคนรอง ที่ต้องออกรบกับพระรามทั้งที่ตัวเองนั้นไม่ต้องการแต่จำเป็นต้องทำเพราะทศกัณฐ์ที่เป็นพี่ชายนั้นได้ทำการขอร้องเอาไว้นั่นเองพิเภกน้องคนที่3น้องชายของทศกัณฐ์ที่มีอาชีพเป็นโหราจารย์ที่ภายหลังนั้นได้ทำการแปรพักไปอยู่กับพระรามพญาขอนน้องคนที่4เป็นน้องชายของทศกัณฐ์ที่สิ้นลมหายใจด้วยศรของพระรามเรียกได้ว่ามาไวไปไวเหลือเกินสำหรับพญาขอน 4. ทูตน้องคนที่5น้องชายอีกคนของทศกัณฐ์ที่ต้องมาสิ้นลมหายใจด้วยศรของพระรามอีกเช่นเคย คนที่5ตรีเสียน น้องคนที่6ของทศกัณฐ์และคนสุดท้ายนั่นก็คือนางสัมมนักขาซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องน้องสาวจอมยุแยกตะแคงรั่วของพิทศกัณฐ์และนางนี่แหละเป็นต้นเหตุให้พระรามและทศกัณฐ์นั้นเข้าใจผิดกันและได้เกิดการท้าไฝว้กันในที่สุด และต่อมาเรามาดูบรรดาเมียและลูกๆของทศกัณฐ์บางส่วนแล้วกันนะครับโดยทศกัณฐ์นั้นมีเมียคนแรกชื่อว่านางกาลคักคีเป็นธิดาของพญากาลนาคและมีลูกสาวชื่อว่าบรรลัยกันโดยบรรลัยกันนั้นมีวิชาอาคมติดตัวก็คือวิชาปลาไหลและไม่มีผู้ใดสามารถจะแตะต้องร่างกายของนางได้เนื่องจากนางลื่นหลุดไปตลอดแม่เรียกได้ว่าแค่คนแรกเนี่ยก็ top form ซะแล้วนะสำหรับนางกาลคักคีและลูกสาวบรรลัยกัน โดยต่อมาเมียคนที่สองของพิทศนั้นมีชื่อว่านางมนโทมีลูกชายที่ชื่อว่าอินทรชิตกับลูกสาวที่ชื่อว่านางศรีอาภิเภกผู้เป็นโหราจารย์ก็ได้มาทำนายว่านางสีดานั้นจะเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองสมควรที่จะต้องถูกนำไปประหารหรือเอาไปทิ้งเสียและนางสีดาจึงถูกปล่อยทิ้งให้ลอยไปตามแม่น้ำวันลาและสุดท้ายนั้นก็ได้มีพระฤาษีมาช่วยชีวิตนางสีดาเอาไว้ได้ซึ่งนอกจากนั้นแล้วนะครับผมพี่ทศกัณฐ์ของเราเนี่ยยังมีรสนิยมที่เรียกได้ว่าเสือชีต้ามาเห็นแล้วเนี่ยยังร้องไอ้ยากันเลยทีเดียวนะคือพี่แกเนี่ยชอบสมสู่หรือ featuring กับช้างนะหรือนางช้างพังเนี่ยแหละครับผมโดยมีลูกฝาแฝดออกมาถึง2คนด้วยกันนะครับผมซึ่งนั่นก็คือทศคีรีวันกับทศคีรีทูเอ้ยทศคีรีทรซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับผมมีใบหน้าเป็นยักษ์แต่มีจมูกคล้ายกับงวงช้างแป้นๆนะฮะซึ่งสรุปแล้วเนี่ยนะครับผมพี่ทศของเราเนี่ยมีลูกๆรวมกันทั้งหมดทั้งสิ้น 1,017 ตน เรียกได้ว่าตั้งโรงงานได้สบายๆเลยทีเดียวนะสำหรับพี่ทศกัณฐ์ของเรานะครับผมแม่เสน่ห์แรงจริงพอคุณนะ และก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของเฮียทศทศกัณฐ์ยักษ์รูปงามกล้ามโต และการที่ทศกัณฐ์นั้นถือกำเนิดมาอย่างทรงพลังและมีอำนาจเหนือผู้ใดและด้วยความพยองนี้กลับกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้พี่แกนั้นไม่รู้จักยำเกรงผู้ใดหรือใครหน้าไหนและกลายมาเป็นคนที่หลงระเริงในอำนาจจนได้นำพาทั้งอาณาจักรและแม้แต่วงวานของตนเองนำไปสู่ความวิบัติและความหายนะรวมไปถึงโศกนาฏกรรมตามอย่างที่เรารู้กันในรามเกียรติ์หรือมหากาพย์รามายณะในที่สุดนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube กด Subscribe ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราก่อนใครสำหรับวันนี้จนกว่าจะพบกันใหม่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่เก่งภาษาเจรจาให้ไพเราะเท่าไรนัก ข้าไม่เคยจะร้องเพลงแรปหรือรู้จัก ข้าไม่เคยจะร้องเพลงร็อกถ้าจะรัก ร้องเป็นเพียงก็แต่จะเอิงเงยเงยที่เธออาจมองดูว่ามันเชย
ฉันก็มีหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาและยังหวั่นไหวกับ
อย่าลืมติดตาม Uncle Channel ช่องลุงลุงของหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันมีรอยยิ้มบนใบหน้าเวลาที่มีความสุขฉันมีน้ำตาอยู่นองหน้าเวลาที่ฉันต้องทนทุกข์เวลาสนุกฟงมุกตลกฉันเองก็ยังหัวเราะออกมาไม่ยามมีไข้หรือไม่สบายฉันเองก็ยังต้องกินยาไม่เคยชินชากับความรู้สึก